หลายคนเริ่มลงทุนด้วยคำถามว่าจะรวยเร็วได้อย่างไร แต่ The Intelligent Investor เริ่มต้นด้วยคำถามที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เราจะไม่พัง และอยู่ในตลาดได้นานแค่ไหน หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนสูตรลัด ไม่ได้ชวนไล่ตามจังหวะตลาด แต่สอนให้คิดอย่างมีเหตุผล มีวินัย และปกป้องเงินต้นก่อนคิดถึงกำไร ผู้เขียนคือ Benjamin Graham บิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่า และเป็นครูของนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์แนวคิดสำคัญของหนังสือเล่มนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เช่น การแยกราคาออกจากมูลค่าที่แท้จริง การลงทุนด้วย Margin of Safety เพื่อเผื่อความผิดพลาด และการเลือกบทบาทนักลงทุนให้เหมาะกับชีวิต ไม่ใช่ฝืนเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ The Intelligent Investor คือคู่มือเงียบๆสำหรับคนที่ไม่ได้อยากชนะตลาดทุกวัน แต่อยากอยู่กับตลาดได้อย่างมั่นคงในระยะยาว การลงทุนที่ยั่งยืน ไม่ได้วัดกันที่ความเร็วหรือผลลัพธ์ในช่วงเวลาสั้นๆ หากแต่วัดจากความสามารถในการอยู่ในตลาดได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว นักลงทุนจำนวนมากออกจากตลาดไปก่อนเวลา ไม่ใช่เพราะขาดความรู้ แต่เพราะไม่สามารถรับมือกับความผันผวนได้ ตลาดการเงินไม่ได้ให้รางวัลกับผู้ที่ตัดสินใจเร็วที่สุด แต่ให้รางวัลกับผู้ที่อดทน และรักษาวินัยได้สม่ำเสมอ การพยายามไล่ตามผลตอบแทนระยะสั้น มักนำไปสู่การตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล การอยู่ในตลาดให้นานพอ หมายถึงการจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ปกป้องเงินต้น และไม่วางตนเองในสถานการณ์ที่อาจสร้างความเสียหายรุนแรง จนไม่สามารถกลับมาได้ นักลงทุนระยะยาว จึงให้ความสำคัญกับระบบและกระบวนการ มากกว่าการคาดการณ์ทิศทางตลาดในแต่ละช่วงเวลา เพราะระบบที่ดีช่วยลดความผิดพลาดจากอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุด ความสำเร็จในการลงทุนไม่ได้มาจากการเร่งรีบ แต่เกิดจากการค่อยๆ สะสมผลลัพธ์ภายใต้กรอบวินัยที่มั่นคง และการอยู่ในตลาดอย่างมีสติในทุกสภาวะ แนวคิดสำคัญประการหนึ่งใน The Intelligent Investor คือการแยกบทบาทของนักลงทุนออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ Defensive Investor และ Enterprising Investor เพื่อให้นักลงทุนเข้าใจขอบเขต และความเหมาะสมของตนเองก่อนตัดสินใจลงทุน Defensive Investor คือผู้ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเงินต้นเป็นหลัก มุ่งเน้นการกระจายความเสี่ยง การลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และการหลีกเลี่ยงความผิดพลาดรุนแรง รูปแบบนี้เหมาะกับผู้ที่มีเวลาจำกัด และไม่ต้องการติดตามตลาดอย่างใกล้ชิด ขณะที่ Enterprising Investor เป็นผู้ที่ใช้เวลาและความพยายามในการวิเคราะห์เชิงลึก เพื่อค้นหาโอกาสที่ตลาดอาจมองข้าม นักลงทุนกลุ่มนี้ต้องมีความรู้วินัย และความสามารถในการรับความผันผวนได้มากกว่า ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่บทบาทใดดีกว่า แต่อยู่ที่การเลือกบทบาทให้สอดคล้องกับชีวิตจริงเวลา และระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เมื่อเข้าใจบทบาทของตนเองอย่างชัดเจน นักลงทุนจะสามารถวางกลยุทธ์ที่เหมาะสม ลดความเครียด และลงทุนได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว ตลาดหุ้นมักถูกมองว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดีสำหรับนักลงทุน แต่ในความเป็นจริง ตลาดไม่ได้ทำหน้าที่สอน หรือชี้นำอย่างมีเหตุผล หากแต่เป็นสิ่งเร้าที่กระตุ้นอารมณ์ และทดสอบการตัดสินใจของเราอย่างต่อเนื่อง ความผันผวนของราคา ข่าวสาร และกระแสความคิดเห็น สามารถกระตุ้นทั้งความกลัว และความโลภได้ในเวลาอันสั้น นักลงทุนจำนวนมากตัดสินใจผิดพลาด ไม่ใช่เพราะข้อมูลไม่เพียงพอ แต่เพราะปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวนำทาง Benjamin Graham เปรียบตลาดเสมือนเพื่อนร่วมทางที่มีอารมณ์แปรปรวน ซึ่งบางวันมองโลกในแง่ดีเกินจริง และบางวันก็สิ้นหวังเกินจำเป็น การเข้าใจธรรมชาติของตลาดช่วยให้นักลงทุนไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์เหล่านั้น บทบาทของนักลงทุนจึงไม่ใช่การทำตามตลาด แต่คือการรักษาความเป็นอิสระทางความคิด และตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผลและข้อมูล เมื่อสามารถแยกอารมณ์ออกจากการตัดสินใจได้ ตลาดจะกลายเป็นเพียงบริบท ไม่ใช่ผู้ควบคุมทิศทางการลงทุนของเรา หนึ่งในหลักคิดสำคัญของหนังสือเล่มนี้ คือการแยกความแตกต่างระหว่างราคา และมูลค่าให้ชัดเจน ราคาเป็นเพียงตัวเลขที่ตลาดเสนอในช่วงเวลาหนึ่ง ขณะที่มูลค่าแท้จริงสะท้อนพื้นฐาน และศักยภาพของกิจการในระยะยาว นักลงทุนจำนวนมากตัดสินใจจากการเคลื่อนไหวของราคาเพียงอย่างเดียว โดยละเลยการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ ความสับสนระหว่างสองสิ่งนี้มักนำไปสู่การซื้อแพงเกินไป หรือขายออกในช่วงที่ไม่เหมาะสม Benjamin Graham เน้นย้ำว่า ราคาอาจเปลี่ยนแปลงได้จากอารมณ์ของตลาด แต่พื้นฐานของกิจการเปลี่ยนแปลงช้ากว่า การให้ความสำคัญกับมูลค่า จึงช่วยลดผลกระทบจากความผันผวนระยะสั้น การลงทุนที่มีเหตุผลเริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่า สินทรัพย์นั้นมีคุณค่าเพียงใด ไม่ใช่เพียงกำลังเป็นที่นิยมมากแค่ไหนในตลาด เมื่อเข้าใจความแตกต่างระหว่างราคา และมูลค่า นักลงทุนจะสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นคง ลดความผิดพลาด และลงทุนได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น Margin of Safety เป็นหนึ่งในหลักคิดสำคัญที่สุด และถือเป็นรากฐานของการลงทุนอย่างมีเหตุผล แนวคิดนี้มุ่งเน้นการเผื่อความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการประเมิน หรือคาดการณ์ที่ไม่สมบูรณ์ ในการลงทุนไม่มีใครสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำตลอดเวลา Margin of Safety จึงทำหน้าที่เป็นกันชน ช่วยลดผลกระทบเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ หลักการนี้สะท้อนผ่านการเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อให้มีพื้นที่รองรับความผันผวน หรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อน นักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับ Margin of Safety จะไม่เร่งรีบตัดสินใจ แต่ใช้เวลาในการประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการวางตนเองในสถานการณ์ที่เปราะบางเกินไป เมื่อมี Margin of Safety ที่เพียงพอ การลงทุนจะไม่พึ่งพาความถูกต้องของการคาดการณ์เพียงอย่างเดียว แต่พึ่งพาระบบที่ช่วยปกป้องเงินต้นในระยะยาว การขาดทุนในการลงทุนไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงชั่วคราว แต่สามารถบั่นทอนพลังของดอกเบี้ยทบต้นในระยะยาวได้อย่างมีนัยสำคัญ ยิ่งการขาดทุนมีขนาดใหญ่เท่าใด การฟื้นตัวกลับสู่ระดับเดิมยิ่งต้องใช้เวลา และผลตอบแทนที่สูงขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น การขาดทุน50%ไม่ได้หมายความว่าต้องการกำไร50%เพื่อกลับมาเท่าเดิม แต่ต้องการกำไร100%ซึ่งสะท้อนถึงความไม่สมดุลระหว่างการขาดทุนและการฟื้นตัว เกนแฮมจึงให้ความสำคัญกับการปกป้องเงินต้นมากกว่าการไล่ตามผลตอบแทนสูงในระยะสั้น เพราะเงินต้นคือฐานที่ทำให้ดอกเบี้ยทบต้นสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง นักลงทุนที่หลีกเลี่ยงการขาดทุนหนัก จะสามารถรักษาความต่อเนื่องของการเติบโต และลดแรงกดดันในการตัดสินใจที่เสี่ยงเกินจำเป็น ในระยะยาว ความสามารถในการป้องกันการขาดทุนรุนแรง คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้การลงทุนเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน นักลงทุนจำนวนมากเชื่อว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับความสามารถในการคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ แต่ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้ การลงทุนที่ดีไม่ได้เริ่มจากการทำนายตลาด หากเริ่มจากการยอมรับว่าอนาคตไม่อาจคาดเดาได้อย่างแน่นอน เกนแฮมเน้นย้ำว่า การคาดการณ์ที่แม่นยำเป็นเรื่องยาก และมักคลาดเคลื่อน แม้แต่นักลงทุนมืออาชีพก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้อย่างสมบูรณ์ การพึ่งพาการทำนายจึงเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น แทนที่จะพยายามเดาทิศทางตลาด นักลงทุนที่มีเหตุผลจะให้ความสำคัญกับการประเมินมูลค่า ความเสี่ยง และความปลอดภัยของเงินลงทุนมากกว่า การวางระบบและหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ช่วยให้การตัดสินใจไม่ขึ้นอยู่กับการคาดการณ์เฉพาะหน้า แต่ขึ้นอยู่กับข้อมูลและเหตุผลที่ตรวจสอบได้ ท้ายที่สุด นักลงทุนที่ดีคือผู้ที่เตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน มากกว่าผู้ที่พยายามทำนายอนาคตให้ถูกต้องทุกครั้ง ในการลงทุน ความฉลาดเฉพาะตัวอาจช่วยสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ในบางช่วงเวลา แต่ไม่อาจรับประกันความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในระยะยาว The Intelligent Investor จึงให้ความสำคัญกับวินัยและระบบมากกว่าความสามารถส่วนบุคคล วินัยช่วยให้นักลงทุนปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ แม้ในช่วงที่ตลาดผันผวน หรืออารมณ์ไม่เอื้ออำนวย ขณะที่ระบบที่ดีช่วยกำหนดกรอบการตัดสินใจ ลดโอกาสในการกระทำที่เกิดจากความเร่งรีบหรือความกลัว นักลงทุนที่พึ่งพาความฉลาดเพียงอย่างเดียว มักเสี่ยงต่อการตัดสินใจตามอารมณ์ หรือความมั่นใจเกินจริง ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่รุนแรงได้ ตรงกันข้าม นักลงทุนที่มีระบบชัดเจน สามารถดำเนินการได้อย่างสม่ำเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน เพราะระบบทำหน้าที่แทนการตัดสินใจเฉพาะหน้า ในระยะยาว วินัยและระบบที่มั่นคงคือปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้การลงทุนดำเนินไปอย่างปลอดภัย และยั่งยืนมากกว่าความฉลาดเพียงชั่วคราว การลงทุนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจที่ถูกต้องเพียงไม่กี่ครั้ง แต่เกิดจากความสม่ำเสมอในวิธีคิด และการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง The Intelligent Investor เน้นย้ำว่าความมั่นคงทางความคิดมีความสำคัญ ยิ่งกว่าความเฉลียวฉลาดชั่วคราว นักลงทุนบางคนอาจสร้างผลตอบแทนโดดเด่นในช่วงเวลาหนึ่ง จากการตัดสินใจที่ดูเฉียบคม อย่างไรก็ตาม หากขาดกรอบความคิดที่ชัดเจนและสม่ำเสมอ ความสำเร็จดังกล่าวมักยากจะรักษาไว้ได้ในระยะยาว ความสม่ำเสมอในวิธีคิดช่วยให้นักลงทุนตัดสินใจภายใต้หลักการเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงตลาดขาขึ้นหรือขาลง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการเปลี่ยนกลยุทธ์ตามอารมณ์ เกนแฮมให้ความสำคัญกับการยึดมั่นในหลักการพื้นฐานมากกว่าการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ระยะสั้น เพราะหลักการที่ดีช่วยนำทางในทุกสภาวะตลาด ท้ายที่สุด ความสำเร็จที่ยั่งยืนมาจากการทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆอย่างมีวินัย มากกว่าการตัดสินใจที่ดูฉลาดเพียงบางช่วงเวลา การลงทุนที่ดีไม่ควรสร้างภาระทางอารมณ์ หรือเพิ่มความตึงเครียดให้กับชีวิตประจำวัน ตรงกันข้าม แนวคิดจากหนังสือเล่มนี้ ชี้ให้เห็นว่าการลงทุนที่เหมาะสมควรช่วยเสริมความมั่นคง และความสงบทางใจในระยะยาว เมื่อต้องเฝ้าติดตามกราฟราคา และข่าวสารตลอดเวลา การลงทุนอาจกลายเป็นแหล่งความกังวลมากกว่าการสร้างคุณค่าให้ชีวิต นักลงทุนจึงควรเลือกรูปแบบการลงทุนที่สอดคล้องกับจังหวะชีวิต และความสามารถในการรับความผันผวน เกนแฮม แนะนำให้นักลงทุนวางระบบและขอบเขตที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้การตัดสินใจถูกครอบงำด้วยอารมณ์ในระยะสั้น ระบบที่ดีช่วยลดความจำเป็นในการติดตามตลาดอย่างใกล้ชิด การลงทุนที่ส่งผลดีต่อชีวิตคือการลงทุนที่ปล่อยให้เวลาทำงานแทนเรา ไม่ใช่การบังคับให้เราต้องใช้พลังใจอยู่ตลอดเวลา ท้ายที่สุด หากการลงทุนทำให้ชีวิตมีความสงบมากขึ้น ย่อมเป็นสัญญาณว่ากลยุทธ์ที่เลือกนั้นเหมาะสมและยั่งยืน การลงทุนที่ยั่งยืนไม่จำเป็นต้องหวือหวา แต่ต้องมีเหตุผลวินัย และความเข้าใจตนเอง บทเรียนจาก The Intelligent Investor สอนให้เราโฟกัสที่การปกป้องเงินต้น อยู่ในตลาดให้นานพอ และเลือกวิธีลงทุนที่ไม่ทำร้ายชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหาการลงทุนที่มั่นคงและสงบใจ ลองทบทวนหลักคิดเหล่านี้ และปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเอง ติดตามช่อง Bettarii เพื่อเรียนรู้การลงทุนระยะยาว การคิดอย่างมีเหตุผล และการสร้างความมั่นคงทางการเงินอย่างยั่งยืน